ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับเราก็ประกอบตัว ตัวนี้นะครับเกียร์กระปุก ครับทดสอบนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยหลัง เกียร์หนึ่งนะครับ สอง สาม ถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก เวลาเราจะส่งนะครับเราก็ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ จะมี มันคมมีความคมอยู่ตรงนี้นะครับ กลุ่มเราจะไม่ส่งไป เฉยๆนะครับ เราจะต้องเก็บรายละเอียด มันมีความคมมีความ ไม่เนียน อยู่เราก็ต้องแก้นะครับ อุปกรณ์ของเราทุกชิ้นนะครับเราก็จะต้อง ทำแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ สามารถนำไปทำเองได้นะครับท่านก็ไปสั่ง สั่งของร้านจีนทั่วไปนะครับก็ต้องเอาไปถู มันกินสายพานนะครับพวกนี้ มันคมอ่ะ ความคมจะไปกัดสายพาน ทำให้อายุการใช้งานสายพานไม่นานไม่ทน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เรา ตัวเฟืองตัวเนี้ยเราเราจะมีตัวนี้ไปให้นะครับเนี่ย แถมนะครับ เราทำไปสำเร็จเลยทำไปเสร็จเลยนะครับตัวปอก ปอกยันตัวนี้นะครับยันสเตอร์สเตอร์ นะครับมีปอกยัน การกันเลื่อนนะครับกันมันเลื่อน เราพยายามไว้ให้ใกล้ใกล้ใกล้ที่สุดข้างในนะครับ ทำปลอกยัน แล้วเราก็ ถอด ถอดต้องถอดนะครับเพราะว่า มันใส่ ไปใน ไอ้นี่ไม่ได้ เวลาท่านใช้งานท่านก็เติมน้ำมันเกียร์เข้าไปด้วยนะครับ วันนี้ของใหม่ยังไม่มีน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ใช้เบอร์แปดสิบ นะครับ ถ้าใช้กำลังหนักออกกำลังหนักใช้เบอร์แปดสิบแต่ถ้าเกิด ใช้งานเล็กๆไม่ออกกำลังหนักใช้น้ำมันเครื่องธรรมดาก็ได้ น้ำมันเครื่องสี่จังหวะ ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นน้ำมันเกียร์จะดีกว่าจะทำให้เฟืองทน ครับอุปกรณ์ทนมาก นะครับ ชุดนี้ที่ ลูกค้าสั่งจะส่งไปก็มี เกียร์ชุดนี้นะครับเกียร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นะครับแล้วก็สเตอร์ยี่สิบเจ็ดฟันนะครับสเตอร์เบอร์หกสิบ ยี่สิบเจ็ดฟันนะครับพร้อมโซ่สองเมตรนะครับ โซ่ โซ่ตัวนี้นะครับ โซ่เบอร์หกสิบ สองเมตรพร้อมสเตอร์ พร้อมตัวต่อนะครับเดี๋ยวเรา ต้องใส่ตัวต่อไปด้วย ใส่ไว้เลยนะครับที่โซ่นะครับ นี่เนื้อสั้นแล้ว นี่นะครับโซ่ เราจะใส่ไว้เลย หลายคนบอกหาข้อต่อไม่เจอ ข้อต่อไปไหนครับเราก็ดูตรงนี้นะครับ อยู่นี่นะครับตัวนี้ ตัวล็อกสเตอร์ โซ่ ใส่ตัวล็อกเข้าไปนะครับ ล็อกล็อก แล้วเวลาท่านใช้ เครื่องยนต์หรือว่าระบบหมุนไปทางไหนนะครับเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ให้มันหันลูดไปนะครับ อะไรมาแตะมันจะได้ไม่หลุดนะครับ เรียบร้อย สำหรับโซ่นะครับ โซ่สองเมตรนะครับ ความยาวโซ่สองเมตร นะครับโดยประมาณ บางทีก็แถมไปข้อสองข้อนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราขี้เกียจตัด ตัดให้มันพอดีสองเมตรไม่ไหว ก็เอาไปตามนั้นแต่ ไม่น้อยกว่าสองเมตรนะครับ โซ่สองเมตรสเตอร์ ยี่สิบเจ็ดที แล้วก็ ตัวเกียร์นะครับ เกียร์มาใส่ แล้วก็ ทำแพ็คลัง อืม นี่นะสเตอร์ โซ่ใส่ไปเลยเนาะ โซ่ใส่ไปเลย ด้านข้างสเตอร์ก็ใส่ไป ด้านนี้ไป นะครับ ส่วนเกียร์ไอ้นี้ไอ้นี่ก็ใส่เลยอันนี้ เราก็เอาโฟมอัดไปนิดหน่อย นะครับ กันกระแทก เสร็จเรียบร้อยเราก็เอา ตะปูตอก ร้อยนะครับส่วนนี้ รอขนส่งมารับไปได้เลย นะครับ ก็ ของอุปกรณ์เรานะครับ ไม่ได้มีไว้ จำหน่ายนะครับ ท่านต้องสั่งเราก็ไปเอาของมาส่งให้ ก็ เข้าไปดูสินค้าได้ในแคตตาล็อกในร้าน เอ็น พี ที Shop นะครับใน LINE My Shop แล้วก็ใน เว็บ nagpratid นะครับเว็บ nagpratid เอ็น พี เอ็น พี ที หรือ เอ็น เอ จี พี อาร์ เอ ที อาร์ ที ไอ ดี นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ nagpratid ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ